ฉันก็ไปซักอย่างเก่าอ่ะไม่เป็นไรมันตากมันก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพอฝนหยุดฉันก็ไปซัก ไม่เป็นไรหรอก พอของฉันฉันก็จะซักเหมือนกันเนี่ยมันยังไม่ได้ไปซัก นายไปโวยวายดีดีจะเป็นอหย่างเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องทั่วโลกทั่วไทยชาว YouTube ทุกคนเด้อสวัสดี เอ ไอ สวัสดีพี่ยู Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house โรงเรียน thank you ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องเอากันขึ้นไว้เอาชั่วโมง เพราะว่าสิไปซักผ้าให้เขาเจ้าเมื่อกี้เขาเจ้าก็มาดึงผ้าออกจากกัน อันนั้น ว่าสิไปซักฝนตกมาก็เลยบ่ทันได้ซักหั้นเดะ ไปตากผ้าเก็บผ้าแล้วเขาเจ้าออกมาเบิ่งเดี๋ยวสิไปล้างห้องน้ำห้องท่าให้เขาเจ้าก่อน ฝนมันตก เขาเจ้าย้านบ่ซักผ้ามาขึ้นไลฟ์หลายเขาสิร้ายเอา ไปนั่นก่อน เฮ็ดจักคราวก่อนพี่น้อง ผ้าอยู่ผ้าผ้าเพิ่นสองสามตัวนึงดอกเพราะว่าซักไปแล้วคลุมหนึ่งเหลือแต่ของเจ้าของ ฝนมันก็เลยตกหม้องนั่งซักผ้ามันอยู่กันกับอยู่ในอั่น มันอยู่หม้องตากฝนพอดีมันบ่มีอั่นหม้องกำบัง มันก็เลยบ่อันนั้น บ่มีหม้องเทน้ำคันเราเอามาทางพี้ก็ได้ มันบ่ไปเดี๋ยวเขาสิมาอีก แบตเตอรี่ก็เก็บไฟบ่ค่อยอยู่พี่น้องเอ้ยแบตเตอรี่เก็บไฟบ่ค่อยอยู่สิปิด อันอันนี้ไว้ซะก่อน จั่งค่อยสิอั่น นั่นแต่ว่าอันนี้บ่เป็นหยังดอกอันนี้เสียบไว้เต็มร้อยแล้ว สวัสดีค่ะคุณสาวน้อยบ้านนา สวัสดีค่ะสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสองล้านดวงใจ ขึ้นนั่นเก็บทรัพย์ เก็บชั่วโมงพี่น้องเอ้ย อืมเก็บมันนี่บ่ค่อยอยู่ได้อยู่สิบ มันเป็นหยังค่อยเสียบบ่เข้าบ่รู้เนาะ เสียบบ่เข้ามันหมายถึงหยังเนาะ เสียบบ่เข้า เสียบบ่เข้าเสียบบ่เข้าพี่น้อง สวัสดีค่ะสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากนะคะ ผู้ใดมาก็ทักทายกันตามอัธยาศัยเด้อผู้ข้าไป